ขันเจ้าบ่มักข่อยขอก็บอ่มักเจ้าคือกันเออเข่าขอกันหนึ่งกินเองเออขบประชิงเออถ้าแตกจะตีเออช้ำเจ้าบ่มักเจเจ้าขอ,ขอ,ขอ,บอากบ่ตายดอกเออเข่าขอกันหนึ่งกินเองเออขบ่ตายเออเรือเกิดบ่ได้จำเป็นไปตามวา,าสนา nhắn bị thể quang xuôi bỏ lắm bỏ lui bỏ khăm โอ้ยมีขีซี่ยาเลือดบดคักบ่พ่อนี่จะยุบหนึ่งสิเชียวมานยาหมองกันหนามีน้ำมันหนามันลวงน้ำพลายหมองนี่ปูวิปามสีาตายเออต้องอัดร่อยร่อยหนมา เออขันหนามไว้นะนี่ยทาเนี่ยบ่ด้วยทาเลือเนี่ยมันบ่อ,อืมอดีจังสีจังจสีสมดอกจีไปเห็ดใหม่มาเพอแล้วก็จีเอาแหล่แหล่แหล่หลนเดียวเอาหอยหนามไล่รวงเลยเดี๋ยวพอมีน้มค้างไว้ ถือพอ่อโตมองก็ได้เออเขามาหนีนอกป่าป้ายังปเปลี่ยนบอกออเนีน่าป่ามันขึ้นเนาะโอ้ปลาหาเสร็จนี่บอ แต่ห้าใส่เป็นมองแสกน้องแต่ห้าสือเอาเป็นมองแสกนองเนี่ยน,นะผ่านลุยววนามคุณบนบอก เออไปใส่ถานองพญากูดเนาง thì nó có sùn có sàn sẽ có bỏ đề càng đấy mà nè โมดลี่ป้ากินข่าวเส่าดอก้านเส่าวันนี้เบึง้งเลยโมดลกลางมองเสร็จ ອັນນີ້ເຮົາກໍບໍ່ມີບໍ່ເຖ น,นี้พอโน้องก็บูนอนะนี่แลมันแหบมันแหบเงี่ยกักร้อน,น น้องปลาเอ้ยปลาวันนี้พ่อเขาเป็ดบทเดี๋ยวไปไล่มองกันไปน้องสิงแต่งมองก่อนมาหนี้แต่งโปมองแต่งมองใหม่หป็งทีคอยถึงไปไล่ ນ້ຳພາກະຂຶ້ນເລິກຂຶ ग, ້ນເລິກຫ້ອຍຫອຍຫອຍ ซองนบ่โอปามองบ่ก็เหนื่องยง่ายลยก็ต้มพอหลบับปาต้มแล้วกระเส็บคือกันได้ nhưng mà mưa thì được đây mỏng đấy đâu